ไหนบอกว่าเป็นสระเหมันไง อุณหภูมิน้ำกลับกำลังดีเลย ฮะ ไม่ได้รู้สึกเหมือนหยุดพักผ่อนแบบนี้มานานแล้ว นี่ฉันออกจากดวงจิตได้แล้ว ฮะ ดูท่าลูกกลอนนั่นมีผลน่าอัศจรรย์จริงๆด้วย รู้จักแต่หลงตัวเอง กลับไปจะหัวเราะเยาะเจ้าคอยดูสิ ฮะ ทำไมผ่านไปไม่ได้ล่ะ
ตรงนั้นอันตราย
ฮะ อ๋อ
แดนมารยังอันตรายกว่าโจรเซียง ข้าวางเขตอาคมป้องกัน ให้ดวงจิตของเจ้า
อ๋อ เพียงแต่ความรู้สึกแบบนั้นทำไมรู้สึกคุ้นเคยจัง
เป็นธรรมดา ตอนนั้นจะต้องพิษมาร ดื่มเลือดของข้า แถมกินบุปผาควบโลหิตลงไปเข้าสู่ระยะเทพจำแรงกระทันหัน เคยจิตใจล่องลอยแบบนี้มาก่อน
ก่อนนี้ข้าบังเอิญเข้าไปในจวนวิญญาณของข้าพบว่ามีบุปผาควบโลหิตของท่านอยู่ในนั้น เพราะอะไรกัน
เจ้าตกใจกลัวเหรอ รู้ไหมสิ่งนี้หมายถึงอะไร
ข้าไม่รู้
เจ้าลืมไปแล้ว เวลาที่เจ้าอารมณ์พลุ่งพล่าน บางครั้งข้าได้ยินว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ในใจ ตอนนี้เจ้ากำลังบอกตัวเอง นิ่งเข้าไว้ อย่าได้ตื่นตระหนก
ฮะ
บางทีเจ้าอาจจะสัมผัสได้ ต่อให้เป็นเวลาที่เจ้าหมางเมินข้า ชิงชังข้า เจ้าก็จะเข้าใกล้ข้า พึ่งพิงข้าโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะว่า ในจวนวิญญาณของเจ้า ยังมีดอกไม้ที่เป็นของข้าเบ่งบานอยู่
ข้า ก่อนหน้านี้พวกเราคบหากันยังไง
ก็เป็นเช่นนี้
เช่นไหนเหรอ
ก็อย่างที่เจ้าคิด
ข้าไม่ได้คิดอะไรเลย พวกเรา เคยหรือยัง
อะไร
ท่านเข้าใจอยู่ยังถามอีก
ข้าไม่เข้าใจ
ท่านเคยเข้าไปในจวนวิญญาณข้ามาก่อนไหม
บ่อยเลย
เกิดอะไรขึ้น ไม่นึกเลยว่าจะมีภาพขึ้นในสมองแล้ว ไม่ได้ จะคิดฟุ้งซ่านไม่ได้ เหมือนเขาได้ยินเสียงในใจฉัน แต่ข้าไม่เหลือความทรงจำก่อนหน้านี้เลย จริงๆแล้วท่านมีวิธีช่วยข้าเรียกความจำกลับมาได้
万钧泪切，阴山和浩荡岁月眼前。
ใช่ไหม แล้วทำไมท่านไม่ทำแบบนั้นล่ะ แบบนั้นก็จะได้ผลอย่างที่ท่านอยากได้เร็วขึ้นไม่ใช่เหรอ
万千顷可见，化尘埃之间。当谢幕一面山
ใช่ แต่เจ้ามีจังหวะของเจ้า
多少灵魂遁入无垠荒野。风一脉灵魂相牵，
ถ้าข้านึกไม่ออกไปตลอดเลยล่ะ
不见天命，偏与你缠绵。
ไม่เป็นไร
最爱万丈，
เรายังมีเวลาอีกมาก
如大雨滂沱天地间，
ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้
风月醉眼，但只见爱可以幻灭。最爱无言，惹波澜乱一生时光。就算这一世万劫不复，也仍要和你纠缠生生世世不还。最爱万丈，如大雨滂沱天地间，风月醉眼，但只见爱可以幻灭。最爱无言，惹波澜乱一生时光。就算这一世万劫不复，也仍要和你纠缠生生世世不还。
ใจเย็นไว้
คุณชายเฟิงฉีท่านควรจะปลงสบังตอนนี้นางเหมือนจะหลงลืมความทรงจำมัจฉาเหมันของตัวเองไปแล้ว นางถึงจำท่านไม่ได้ เฮ้ย น่าเสียดายวาสนาในช่วงที่ผ่านมายิ่งนัก
เมื่อก่อนข้าเคยได้รับบาดเจ็บสาหัสครั้งหนึ่งแถมความทรงจำก่อนหน้านั้นก็หายไปหมดเลยแล้วจากที่ซือหมาเจียวบอกมาก่อนที่ข้าจะเสียความทรงจำไปข้าเป็นคู่บำเพ็ญเขา
นางกับข้าเป็นคู่บำเพ็ญกันแล้ว เจ้า ก็เป็นเพียงตัวตลกทำโอ้อวดเท่านั้น
อาเยี่ยน ตอนแรกเจ้าเป็นคนช่วยข้า ตอนนี้เจ้ากลับลืมข้าไปแล้วเช่นกัน ราชครูให้โอกาสข้ามีชีวิตอยู่ต่อไป ส่วนเจ้า เป็นแรงผลักดันให้ข้ามีชีวิตอยู่ต่อไป คนที่เจ้าควรจะคิดถึง ก็คือข้า
<laughs> คุณชายเฟิงมาหาข้าด้วยเรื่องอะไร
รบกวนท่านกุยไปแจ้งด้วย ข้าจะพบราชครู คารวะราชครู
ไม่เจอกันหลายปี เจ้าก็สง่างามเปลี่ยนไปด้วยพลังเช่นนี้แล้ว เชิญประมุขมารกลับไปเถอะ ที่เหลือข้าน้อยจัดการเอง
ไม่ต้องลำบาก เผามันซะก็จบเรื่อง มีผลงานเด่นเกินเจ้านาย ไม่รู้จักทำตัวเงียบๆไว้บ้าง
ราชครู
ข้าช่วยเจ้าได้แค่นี้ ที่เหลือก็ ขึ้นอยู่กับบุญพาของเจ้า ลุกขึ้นเถอะ
บุญคุณที่ราชครูช่วยชีวิตไว้ชั่วชีวิตนี้เฟิงฉีไม่อาจลืมเลือน
เรื่องเล็กน้อย ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเต็มใจร่วมมือกับพวกเรา ช่วยฟื้นฟูความจำให้มัจฉาเหมัน
ใช่แล้ว ไม่ทราบว่าท่านราชครูทำไมถึงช่วยข้าฟื้นฟูความทรงจำของอาเยี่ยนเช่นนี้
เพื่อให้นางกลับมารับตำแหน่งเดิม ข้าซื้อมาเจียวเพื่อเอาเลือดเข้ามา เพื่อเส้นโลหิตให้อดีตประมุขมารโหยเหยียนให้สำเร็จ
เส้นโลหิตเหรอ
บรรพชนของเผ่ามารเพื่อสืบสานพลังและอำนาจการปกครองของตัวเองจะให้ราชครูแยกเอาดวงวิญญาณหลังจากเขาตายไปแล้วจากนั้นใส่เข้าไปในร่างของทายาทเผ่ามารกระบวนการทั้งหมดต้องทำให้เสร็จสิ้นในสารโลหิตของหุบเหวกระดูกขาว จึงเรียกว่าเส้นโลหิต ส่วนอดีตประมุขมารโหยเหยียนถูกอัคคีวิญญาณทำลายสิ้น ก็เลยต้องผ่านช่วงเวลาในการฟื้นฟูยาวนานจนแล้วจนรอดไม่อาจฟื้นคืนชีพเลือดในสารโลหิตก็แห้งเหือดแล้ว เพื่อทำให้อดีตประมุขมารคืนตำแหน่งดวงจิตให้ได้เร็วที่สุดพวกเราต้องการสายเลือดเฟิ่งซานที่ให้คุณค่าในการบำรุงได้มากที่สุดในโลกมาเติมสารโลหิตให้เต็มอีกครั้ง
พวกท่านก็เลยจะสังหารซือหม่าเจียวเอาเลือดของเขา
ใช่แล้ว อีกอย่าง นี่ไม่ใช่แค่ต้องใช้กายของสายเลือดสกุลโหยเป็นภาชนะรองรับดวงจิตของอดีตประมุขยังต้องการคนของสกุลฉางมาเริ่มพิธีค่ายกลโลหิตอีกด้วย ไม่ทราบว่าคุณชายเฟิงจะเต็มใจช่วยพวกเราอีกแรงหรือไม่
คนที่ทำร้ายเผ่าข้าคือโหยวชื่อ ในฐานะทายาทของสกุลฉาง เฟิงฉี่ไม่เคยลังเลใจ ที่จะภักดีต่อเผ่ามารแม้แต่น้อย
หาได้ยากที่คุณชายเฟิงจะมีน้ำใจช่วยประมุขอีกแรงถึงยังไง ความผิดพลาดแค่เพียงเล็กน้อยแผนการที่วางมาหลายร้อยปีก็เป็นอันต้องสูญเปล่า เพียงแต่ข้านึกไม่ถึงเลยว่า เจ้าจะรู้สึกอะไรกับมัจฉาเหมันน้อยนั่นถึงเพียงนี้
ตอนนั้น ราชครูให้โอกาสข้ามีชีวิตรอดต่อไป แต่ก็เป็นอาเยี่ยนที่มอบความหวังและความกล้าหาญให้ข้ามีชีวิตอยู่ต่อไปที่แรกข้าคิดว่าชาตินี้คงจะไม่ได้เจอนางอีกแล้ว ไม่นึกเลยว่าข้ากับนางจะกลับมาพบกันที่เมืองเซียนกระเรียน ข้าคิดว่า นี่จะต้องเป็นลิขิตท่ามกลางความมืดของสวรรค์แน่ๆต่อไปเฟิงฉี่ต้องทำยังไง ราชครูโปรดสั่งมาได้เลย
หุบเหวกระดูกขาวสถานเส้นโลหิต
บุคคลข้างกายราชครูคือแม่ทัพใหญ่จางจื้อใช่หรือไม่
นั่นคือทายาทกำพร้าของแม่ทัพใหญ่จางจื้อจางเฟิงฉี
หมิงหลี ในฐานะราชครู กล้าทรยศต่อเจ้านายเชียวเหรอ
อดีตประมุขมารอยู่ที่นี่ มิงหลีก็มิได้ถือว่าทรยศ
ใช่เหรอไม่ใช่ว่าห้ามปรามกันเหรอ
พวกเจ้า คิดจะใช้โลหิตข้า เพื่อบูชาปลุกชีวิตตาแก่นั้นขึ้นมา
เหล่าขุนนางแห่งแดนมารทั้งหลาย ขอต้อนรับบรรพชนประมุขมารหวนคืน
ขอต้อนรับบรรพชนประมุขมารหวนคืน น่าขำ พวกเจ้าคิดว่า พูดยังไงก็เป็นอย่างนั้นเหรอ
ทายาทสืบสายแห่งตระกูลโหยวช่างยิ่งพยองและไร้ความสามารถถึงเพียงนี้เชียวนะ
ตาแก่เอ้ย ถึงยังไงข้าก็เป็นประมุขแดนมารกล้าลบหลู่ข้าเช่นนี้เชียว
ไม่ยอมมอบร่างมารให้ข้าอย่างนั้นเหรอ แต่ว่า ในฐานะที่เจ้าคือลูกหลานตระกูลโหยวนี่คือชะตากรรมของเจ้าวิญญาณมารของเจ้าอยู่ในร่างนี้ก็เนิ่นนานเกินไปแล้ว ยาวนานเกินกว่าที่ควรจะเป็น เรื่องเชือกทันสวรรค์เป็นยังไงบ้าง
เรียนนายท่าน
โอ้
ศิลาเยือกแข็งกำลังเร่งหลอมอย่างต่อเนื่องอีกไม่นานก็สามารถใช้มันสังหารซือหม่าเจียวได้ในคราวเดียว
เรื่องเชือกทันสวรรค์ห้ามให้ผิดพลาดเด็ดขาด
ขอรับข้าน้อยจะรีบไปกำกับดูแลทันที
หุบเขากระดูกขาวโลงคืนจิต
อดีตมือสังหารมัจฉาเหมันที่เคยเชื่อฟังเจ้านาย กลับกลายเป็นดื้อรั้นเพราะซือมาเจียว โชคดีที่ได้เจ้าสำนักซือช่วยเหลือจึงสะดวกให้เราลงมือ ก่อนหน้านี้ก็ได้เชิญเจ้าสำนักซือไปพักผ่อนแล้วแต่เจ้าสำนักซือกลับยืนยันจะเฝ้าอยู่ข้างโลงคืนจิต
ราชครู เรื่องเชือกทันสวรรค์จะสำเร็จหรือไม่ มันเกี่ยวพันกับแผนการล้างแค้นครั้งใหญ่ จะต้องไม่ให้ผิดพลาดแม้แต่น้อย
แท้จริงเจ้าสำนักซือทำไปเพื่อแผนล้างแค้น หรือเพราะใจอ่อนต่อบุตรสาวปลอมผู้นี้กันแน่
<laughs> ราชครูกังวลเกินไปแล้วข้ามีความชำนาญในวิชาล้างไขกระดูกสามารถกระตุ้นไอเย็นของโลงคืนจิตที่นี่และช่วยหล่อหลอมศิลาเยือกแข็งได้
เช่นนั้นก็รบกวนท่านแล้วนะ
ราชครู ซื้อหมาเจียวมาถึงแล้ว
เขาช่างรีบร้นหาที่ตายจริงๆเจ้าสำนักซือ ข้าจะออกไปจัดการซือหมาเจียวก่อนที่นี่ก็ฝากท่านด้วย
ได้เลย โอกาสล้างแค้นอยู่ตรงหน้าข้าอย่ามาโทษว่าข้าใจดำเลย
ซือหมาเจียว พิธีเส้นโลหิตเพื่อให้ประมุขมารกลับคืนเป็นกระแสใหญ่ของเผ่ามาร ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคนเดียวจะหยุดได้
ร่างที่แท้จริงของโยเหยียนถูกอัคคีวิญญาณของตระกูลซือมาระเบิดจนแหลกไปแล้ว ยังจะเพ้อฝันคิดฟื้นคืนชีพอยู่อีกเหรอ คืนตัวเลี้ยวถิงเยี่ยนมา ข้าจะให้เจ้าตายอย่างมีศักดิ์ศรีหน่อย
เจ้ามาช้าไปก้าวหนึ่ง นางคงถูกหลอมเป็นศิลาเยือกแข็งแล้วล่ะ อีกเดี๋ยวข้าจะใช้มันฆ่าเจ้า
อีกไม่นานก็จะสำเร็จแล้ว
ฝันไปเถอะ
ฮะ
ถิงเยี่ยน
เจ้าสำนักซือเชือกทันสวรรค์ต้องรออีกนานแค่ไหน
นานแล้วนะที่ไม่ได้เจอกัน
ข้าให้เจ้ามีชีวิตนานเกินไปแล้ว
ต้องขอบคุณที่ข้าเลี้ยงลูกสาวดีๆไว้คนหนึ่งอ๋อ ตามความสัมพันธ์ของพวกเจ้า เจ้าต้องเรียกข้าใหม่นะ เรียกข้าว่าพ่อสิ
ศิลาเยือกแข็งยังหลอมไม่สำเร็จเจ้ากลับถือของไร้ค่ามาหาที่ตายเหรอ
ปรมาจารย์ข้าจัดการหมิงหลีเอง
ตอนนี้ไอเย็นกว่าหกส่วนได้เข้าสู่เชือกทันสวรรค์แล้ว ด้วยสิ่งนี้เจ้าต้องบาดเจ็บสาหัสแน่
เจ้าคิดว่า ด้วยเล่ห์กลเหล่านี้ก็จะฆ่าข้าได้จริงเหรอ
<laughs> เจ้าคิดว่าถ้าข้าไม่มีสติรู้ตัว ข้าจะอยู่มาได้เป็นพันปีเชียวเหรอ <laughs> ซือมาเจียว ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการถ่วงเวลาข้า เพื่อให้เลี่ยวถิงเยี่ยนมีโอกาสหนีไป แต่ถึงนางจะสามารถหนีออกไปจากโลงคืนจิตได้นางก็จะหนีชะตาของตัวเองไม่พ้นหรอก
โชคชะตาของนาง ตั้งแต่พบข้าในวันนั้น ก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเจ้าจะกำหนดอีกต่อไป
ในเมื่อไม่ใช่สิ่งที่พวกข้ากำหนด หรือว่า เจ้าจะเป็นคนกำหนดเอง
โชคชะตาของนาง นางเป็นคนกำหนดเอง
เนียนจิว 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 ตื่นสิ เนียนจิว
ซือหมาเจียว หรือว่าเจ้ายังมองไม่ออกอีก ใครก็ตามที่ใกล้ชิดเจ้า ล้วนไม่อาจกำหนดชะตาของตนเองได้การเกิดของเจ้าการมีอยู่ของตระกูลเฟิ่งซานของพวกเจ้าล้วนเป็นเรื่องตลกสิ้นดี พวกเจ้าคู่ควรแก่การถูกกักขังเป็นเพียงเลือดเนื้อเป็นเพียงหุ่นเชิดพวกเจ้าไม่มีคุณค่าพอที่จะครองใต้หล้าแห่งเซียนและมาร ไอเย็นยอดเหมันได้ปลุกสัญชาตญาณมัจฉาเหมันในกายนาง ร่างกายของนาง ทรยศต่อเจตจำนงของนาง ซือหมาเจียว เจ้าลองเดาดูสิว่า ท่าแท้ของนาง จะเอาชนะ ความผูกพันที่มีต่อเจ้าได้หรือไม่
ถิงเยี่ยน
สำเร็จแล้ว
เร็วเข้า เลือดผสานลงสารโลหิตแล้ว
เป็นเลือดเฟิ่งซานเลือดเฟิ่งซานจริงๆขอแสดงความยินดีกับประมุขมารด้วย
เฮือกทันสวรรค์นี้มีฤทธิ์อัศจรรย์ยิ่งนักรอจนสารโลหิตเต็มล้นก็จะสามารถเริ่มพิธีเซ่นโลหิตได้แล้ว <laughs>
ซือหมาเจียว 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 ขอโทษนะ ข้าไม่รู้ว่าทำไม ขอโทษนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ
ข้าเข้าใจ
ข้าไม่รู้ค่ะ ซือหมาเจียว ไม่นะ ซือหมาเจียว ไม่นะ